ภาพเหล่าฮีโร่ทั้งหลายมากันหลายสังกัดนะคะ ทั้งสไปเดอร์แมน แบทแมน วูล์ฟเวอรีน เดดพูลค่ะ เดินส่งเสียงสู้ๆ อยู่บ้านกันนะ นี่แหละค่ะ ส่งตรงกันถึงหน้าบ้านของเด็กๆ ในเมืองลูตันประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งก็ต้องอยู่บ้านตามมาตรการล็อกดาวน์เป็นเวลานานๆ สามารถสร้างความสุขให้กับเด็กๆ ได้ไม่น้อยค่ะ ซึ่งนอกจากจะเรียกรอยยิ้มได้แล้ว ยังสามารถจะระดมทุนหาเงินช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ และโรงพยาบาลท้องถิ่นได้อีกด้วย ด้านแจ็คโอเชียนนะคะเล่าถึงจุดเริ่มต้นของไอเดียนี้ค่ะว่า เขาเห็นเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ แต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตระเวนไปสร้างความสุขให้กับคน ก็เกิดแรงบันดาลใจนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยชวนเพื่อนๆมาลองทำกิจกรรมดีๆ ในบ้านเกิดดูบ้าง แล้วก็ถือโอกาสนี้เรียรายเงินมอบให้กับโรงพยาบาลไปด้วยในตัวค่ะ ทันทีที่ทีมซูเปอร์ฮีโร่แก๊งนี้นะคะโพสต์โปรโมทกิจกรรมน่ารักน่ารักผ่าน Facebook ก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยติดต่อเข้ามาหาพวกเขาไม่ขาดสายค่ะ จนมีคิวเดินสายโชว์ตัวกันหลายพื้นที่นะคะ พร้อมโบกมือทักทายผู้คนระหว่างทาง ผลตอบรับที่ออกมาก็ดีเกินคาดทุกๆวันค่ะพ่อแม่หลายบ้านนะคะส่งเสียงชื่นชม เพราะทำให้ลูกหลานของเขารู้สึกดีขึ้นได้จริงค่ะถึงขณะที่หนูน้อยหลายคนนะคะก็ลงทุนค่ะแต่งตัวจัดเต็มมาประชันแบบตัวต่อตัวด้วย ที่สำคัญนะคะซูเปอร์ฮีโร่แก๊งนี้เนี่ยยังสามารถรวบรวมเงินบริจาคได้เกือบ สองแสน บาททีเดียวนี่ยังไม่นับนะคะ เงินที่ได้รับบริจาคทางเว็บไซต์ของทางการด้วยค่ะ